ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมีแอปแนะนำนะครับเป็นแอป ใช้เน็ตฟรีฟรีแบบไม่ต้องเติม ขั้นตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมีเน็ตก่อนเพื่อจะเข้าไปโหลดใน Play Store นะครับไฟล์ก็ประมาณสัก30-40 เมกได้นะครับก็ไม่เยอะไฟล์ไม่เยอะนะครับเข้าไป Play Store แล้วก็โหลด ชื่อแอปตัวนี้ครับผม Chicken VPN จะเป็นรูปไก่สีแดงๆตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายครับผมแรงอันนี้คือผมรับประกัน confirm ได้เลยว่าผมใช้มาแล้วใช้มาหลายตัวแต่ตัวนี้นี่ดีที่สุด พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด เปิดนะครับผมอันนี้คือผมโหลดใช้และใช้อยู่นะฮะใช้อยู่
ขั้นตอนนี้เนี่ยให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเชื่อมต่อจะเป็น True Move หรือ dtac AIS นะครับ ผมใช้ True อยู่ผมก็จะเลือกเซิร์ฟ True นะครับ
ส่วนข้างล่างก็ของ AIS นะถ้าเราใช้ True อยู่แล้วเราไปใช้ AIS เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องหาที่มันตรงกับเครือข่ายเรานะพอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดเชื่อมต่อนะเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้ครับแต่บางทีก็ไม่ขึ้นนะเพราะถ้าเราเชื่อมต่อบ่อยๆ
พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ กดดูโฆษณานะครับตรงเพิ่มเวลานะครับเพื่อสนับสนุนแอป พอเราดูโฆษณาเพิ่มเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ปกติแล้วนะครับถ้าขึ้นเชื่อมต่อแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายVPN นะข้างบนนะครับขึ้นมาหลังจากนี้เราก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป test speed ให้เพื่อนๆดูว่ามันเล่นได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ย จะใช้ได้ตั้งแต่มือถือที่รองรับ 3G 4G 5G นะฮะใช้ได้และโทรศัพท์ผมตอนนี้นี่คือ Android 13 นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป test speed ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามันเร็วระดับไหน
ใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วแล้วถามว่าแรงไหมเหรอเดี๋ยวอันนี้คือผมทดสอบไป ครั้งก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบอีกทีนึง ว่ามันแรงแค่ไหน คือผมใช้มาหลายตัวนะแต่ตัวนี้รู้สึกว่า work ที่สุดแล้ว อ่ะสมมุติว่าเซิร์ฟเนี้ยมันความเร็วมันคือ มันไม่สะใจอะครับทุกคนความเร็วมันอาจจะไม่สะใจเราเราก็สามารถออกแล้วไปเปลี่ยนเซิร์ฟได้นะทุกคน แล้วไอแอปตัวนี้นี่ผมเอาใช้เล่นเกม ROV Call of เนี่ยก็คือสบายนะไม่มี ping แน่นอนนะแต่ว่า ping อาจจะแบบมีอยู่แบบเกมหนึ่งอาจจะเจออยู่ครั้งหรือ2ครั้งได้ฮะแล้วแต่จังหวะ ซึ่ง ก็ยังเล่นได้นะผมพูดถึงอ่ะมันเล่นได้ โอเคครับผม16 เมกนะฮะการเล่นเกมเราเนี่ยเราจะใช้ ตัวดาวน์โหลดนะฮะความเร็วดาวน์โหลดยิ่งเยอะก็ยิ่งแรงนะแต่ตรงนี้ก็เป็น ping ส่งข้อมูลเข้า727ข้อมูลออก870นะครับ
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรา test speed กันมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปเล่นเกมหรือดูหนังอะไรได้ปกตินะครับหรือเราไม่ต้อง test speed ก็ได้แค่ขอให้เชื่อมต่อแล้วขึ้นเครื่องหมาย VPN ข้างบนว่าเชื่อมต่อแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเผื่อผมมี trick เด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆใหม่ แล้วก็ใครมีปัญหาการใช้แอปเนี่ยเดี๋ยวผม เม้นมาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ครับผม แล้ววันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ